สวัสดีครับ พบกับผมครับร้านป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้มีรถเก๋งมานำเสนอเป็น Honda Accord นะครับรถพร้อมใช้งาน คันนี้เกียร์ออโต้แอร์เย็นนะครับ ขับทางไกลได้สบาย นี่มาดูตัวรถรอบคันกันเลยนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำรถพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำสีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำสีเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่ดูข้างหน้ากันก่อนเลย เริ่มรีวิวเลยนะครับ นี่ไฟหน้าก็ขาวสะอาดนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระบบไฟก็ออกปกติทุกอย่างนะ รถยืนสวยมากนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมโลโก้ H แดงเขาก็มีมาให้ครบนะครับ มาเรามาดูฝั่งซ้ายของตัวรถกันก่อนเลย นี่คือฝั่งซ้ายของตัวรถนะ แก้มฝั่งซ้ายเนียนนะครับล้อเป็นล้อแม็กด้วยสีดำนะครับ นี่กลมกลืนกับสีรถมากๆนะครับ ใครหารถไว้ไปโรงเรียนนะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ หรือใช้ในชีวิตประจำวัน คันนี้ ตอบโจทย์เลยนะครับ ราคาก็ 79,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาคุยกันเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานเครื่องขับดีมากนะครับ ช่วงล่างคือแน่นๆกิ๊กๆเลย ให้ดูกันชัดๆลืมบอกไปว่ารถยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดเลย อันนี้คือแก้มฝั่งซ้ายของตัวรถนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ร่องรอยก็อาจจะมีตามการใช้งานนะครับ สีดำเนี่ยเขาไม่ขึ้นกล้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสีจริงคือสดสดมากรถพร้อมใช้เลย กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าเลื่อนได้ปกติทุกอย่างนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ซับภายในประตูก็สวยงามเลยนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนังด้วยนะครับ นี่ ขาวสะอาดสดใสนะครับ นี่คอนโซลหน้าก็จะประมาณนี้ คันนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเลย รถเดิมๆบางๆนะครับ Honda Accord นะครับ ตัวนี้ จะประมาณนี้นะ ให้ดูข้างหลังกันบ้าง นี่รถยืนสวยมากนะครับ เป็น V6 นะ ตัวนี้เครื่องโคตรแรงนะครับ เครื่องโคตรแรง ตัวนี้เป็นโครเมียมด้วย นะเนี่ยคือข้างหลังของตัวรถนะครับ ข้างหลังของตัวรถ ก็จะประมาณนี้ โลโก้ V6 เขาก็ยังอยู่ครบนะครับ H แดงเขาก็มีมาให้ครบนะครับ Honda Accord นะครับ สมัยนั้นก็เขาเลยนะครับนะ เครื่องเนี่ยขี่ทางไกลได้สบายนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลย รถยืนสวย รถยืนสวยมาก ใครหาอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้บริการเลยครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ 79,000 บาทไม่แพงครับ ก็จะประมาณนี้ ล้อเป็นล้อแม็กด้วยนะ ประตูให้ดู กระจกก็เลื่อนได้ปกตินะ อันนี้คือฝั่งสุขขวาของตัวรถนะครับ เบาะก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ไม่มีขาดเลยนะไม่มีขาดเลย ผ้าหลังคาเขาก็สวยงามคันนี้เปิดซันรูฟได้ด้วยนะครับเปิดซันรูฟได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นประตูฝั่งขวาหน้า กระจกไฟฟ้าเลื่อนได้ปกตินะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะก็จะประมาณนี้ ภายในสวยงามนะครับเกียร์ออโต้ ก็จะประมาณนี้เลย คอนโซลสวยงามนะครับไม่มีลอกไม่มียุ่ยนะครับ รถเดิมๆบางๆนะครับ ใครหาอยู่ รถไว้ใช้งานสักคันนะครับ ก็ตอบโจทย์ Accord ฝากระโปรงก็จะประมาณนี้เลย ให้ดูกันชัดๆนะครับ รถยืนสวยมากอ่ะจับกล้องให้หน่อย เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วแล้วก็สตาร์ทเนาะแล้วก็เปิดราคา ราคาก็บอกลูก FC ไปแล้วล่ะครับ มาอย่าเข้ามา เครื่องสวยงามนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับขับทางไกลได้สบายนะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับพวงมาลัย power นะครับรถก็พร้อมใช้งานนะครับจับไว้หน่อย อย่าสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้ว ตัวนี้ไม่ 280,000นะครับไม่280,000รถขับดีมากรถขับดีมากบอกเลยเครื่องนิ่งๆเดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คมีมาให้ครบนะครับ รถเครื่องเงียบนี้น้ำไม่ดันนะครับ นี่ สุดยอดผมขับทดสอบดูแล้วช่วงล่างก็โอเคเลยพร้อมใช้งานโอเคมาเปิดราคาเลย ทีนี้ โอเค นี่ มา Honda Accord นะครับสีดำเกียร์ออโต้พวงมาลัย power ขับทางไกลได้สบายเอาไป 79,000 บาทเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0655369898 0854534434 แล้วก็ add ไลน์ผมได้ทั้ง 2 เบอร์เลยขึ้นเลยนะครับแล้วก็อีก ช่องทางนึง YouTube นะครับปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับ เป็นร้านเดียวกันกับปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยจะไม่พลาดคลิป ที่ผมลงต่อๆไปนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยโอเคปอรุ่งเรืองรถบ้านสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า